สีสันของดอกไม้นานาพันธุ์กลับมาเปล่งประกายไปทั่วปากคลองตลาด พื้นที่ขายดอกไม้สดในกรุงเทพมหานครอีกครั้งในคืนนี้ หลังจากรัฐบาลประกาศมาตรการเคอร์ฟิว กลิ่นดอกไม้ที่หอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ และสีสันของดอกไม้เลียบสองฝั่งถนน หายไปนานจากปากคลองตลาดนานกว่า สาม เดือนเต็ม แต่การซื้อขายดอกไม้ยังไม่ค่อยคึกคักมากนัก แม้เคอร์ฟิวจะถูกยกเลิกไปเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาก็ตาม เจ้าของร้านผลไม้ที่เปิดร้านนี้มานานกว่า สี่สิบ ปี ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการประกาศงดจัดพิธีการ ส่งผลให้ยอดขายผลไม้ตกลงอย่างหนัก เธอต้องหันมาร้อยมาลัยเป็นอาชีพเสริมเพื่อความอยู่รอด
อ่าหลังก่อนเคอร์ฟิวรายได้มันก็พอได้นะคะวันๆและหลังเคอร์ฟิวนี่แย่มากตกลงมากจากร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เต็มที่แค่สิบเปอร์เซ็นต์รายได้หายหมด ดีช่วงนี้เรามีสองอย่างคือมาลัยด้วยผลไม้ด้วยผลไม้ขายไม่ได้หรือมาลัยมาเสริมนะคะ ถึงได้อยู่รอดกันทุกวันนี้
นอกจากร้านผลไม้แล้ว ร้านดอกไม้ที่เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งนี้ บอกกับ Thai PBS World ว่า ที่ผ่านมาร้านยังเปิดให้บริการตามปกติ แต่มาตรการงดจัดพิธีการและพิธีทางศาสนาที่เป็นการรวมตัวของคนจำนวนมาก ส่งผลให้ยอดขายของร้านลดลงกว่าร้อยละสี่สิบ
ไม่ไม่เชิงว่าปิดครับช่วงเคอร์ฟิวเราก็จะปิดเฉพาะช่วงที่เขาเคอร์ฟิวอย่างกับที่ผ่านมายังดีหน่อยเลื่อนเวลาเป็นห้าทุ่มถึงตีสามใช่ไหมครับเราก็จะปิดช่วงนี้ปิดไฟปิดร้านเฉยๆพอถึงตีสามปุ๊บเราก็จะเปิดร้านตามปกติครับก็ยังเหมือนเหมือนเดิมเลยครับพี่ลูกค้าก็จะมานิดหน่อยเหมือนเดิมเลยยังไม่แบบว่าคึกคักเหมือนเมื่อก่อนเลยว่าช่วงนี้เป็นโควิดด้วยลูกค้าก็ยังแบบว่ายังไงอะเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีนะครับเนาะใช่ก็ยังไม่คึกคักเท่าไหร่แต่ถ้าเปิดส่วนมากก็อยากให้เปิดกันอยากให้เปิดจริงๆก็น่าจะดีขึ้นนะครับลองดูไปต้องติดตามไปเรื่อยๆ
พ่อค้าแม่ค้ายังคงร้อยมาลัยอย่างสวยงาม ร้านดอกไม้ต่างวางดอกไม้หลากหลายสีสันเลียบสองฝั่งถนน เพื่อรอวันที่ลูกค้าจะกลับมาซื้อดอกไม้ไปชื่นชมความสวยงามอีกครั้ง กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS World รายงาน